ข้าพเจ้านางสาวรสนาโตสิตระกูล ผู้สมัคร ผู้ว่ากทมหมายเลข 7ข้าพเจ้าปรารถนาที่จะจำเริญรอยตามผู้ก่อตั้งกรุงเทพ เพื่อให้เป็นเมืองงามเพื่อให้เป็นเมืองที่ ปราศจากอบายมุข หากข้าพเจ้า ตั้งความปรารถนานั้น สำเร็จ ตามปรารถนาขอให้ท่านได้ประทานพละกำลังให้ข้าพเจ้า สำเร็จความประสงค์เพื่อให้ข้าพเจ้าได้ จำเริญรอยตามผู้ที่ต้องการก่อตั้ง กรุงเทพขึ้นมา ขอให้ข้าพเจ้า ได้รับความสำเร็จเป็นผู้ว่ากทมเพื่อ ปฏิบัติตามเจตนารมณ์ของผู้ก่อตั้งกรุงเทพด้วยเถิด
เมื่อวันที่ 21 เมษายน เป็นวันดีนะคะ เป็นวันครบรอบวันเกิด 240 ปีของกรุงเทพมหานคร ดิฉันในฐานะผู้สมัครผู้ว่ากทมหมายเลข 7 ก็ต้องไปสักการะ ดิฉันก็อยากจะสานต่อปณิธานของผู้ก่อตั้งกรุงเทพขึ้นมา ดิฉันได้ไปไหว้วัดพระแก้วด้วย แล้วก็ไปวัดโพในระหว่างนั้นก็ได้มีโอกาสพบปะประชาชน ระหว่างทางได้รับฟังปัญหาต่างๆของประชาชน แล้วก็คิดว่าเมื่อมีโอกาสที่จะเป็นผู้ว่ากทมดิฉันจะรับในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆที่อยู่ในใจของประชาชน วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนที่ไปทำข่าว ขอบคุณประชาชนทั้งหลายที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาอยู่ในกทม เพื่อว่าดิฉันถ้าได้รับโอกาสการเลือกจากประชาชนนะคะ ดิฉันจะไม่ลืมในการที่จะแก้ปัญหาให้กับท่านอย่างแน่นอน เลือกรสนากาเบอร์ 7นะคะ วันที่ 22 พฤษภาคมค่ะ